สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวพิจิกได้เป็นไพ่ แปดไม้ Strength The High Priestess นะครับ Temperance ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่คิงถือดาบโอเคสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูคลุมเครืออยู่บ้างพอสมควรนะครับที่อาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่ดูมี อ่าเขาเรียกว่าความเนกาทีฟบ้างเล็กน้อยกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ถ้าประคับประคองไปและพยายามค่อยๆเคลียร์ความชัดเจนเนี่ยน่าจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีกว่าแต่ถ้าใช้อารมณ์ทุกอย่างจบนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังมีไพ่แปดไม้ปรากฏขึ้นมาสำหรับชาวพิจิกนั้นอาจจะดูมีความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดูมีพลังงานของความลึกซึ้งความรู้สึกที่อยากจะมี passion อ่าสิ่งต่างๆค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความรู้สึกที่ค่อนข้างดิบกับในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆแล้วก็อยากจะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากกว่าเดิมแล้วก็มีไพ่คิงถือดาบมาด้วยหมายถึงตัวคุณเองสำหรับชาวพิจิกนั้นมีโอกาสของการ ประคับประคองความรู้สึกแล้วก็ปรับเคลียร์ความชัดเจนได้อย่างเต็มที่นะแต่คุณต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปอารมณ์อร่วยได้ก็อารมณ์อร่วยแต่ถ้าอารมณ์อร่วยไม่ได้บางอย่างนะครับที่มันความรู้สึกแบบไม่ไหวอะต้องเคลียร์อันเนี้ยก็เคลียร์นะครับเคลียร์ไปเพื่อให้เกิดความชัดเจนเราจะได้แบบโอเคไว้วางใจแล้วทุกอย่างมันจบมันจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์แต่คุณเองก็ต้องมีความหนักแน่นมั่นคงแล้วต้องมีวิธีการกับในเรื่องของการปรับหรือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โดยที่เราอาจจะต้องถนอมน้ำใจกันจะได้ไม่ เสียความรู้สึกระหว่างกันและกันมากไปเกินกว่านี้อะไรแบบนี้เพราะว่าเหมือนกับตอนนี้เราก็มี passion นะครับค่อนข้างเยอะกับแรงดึงดูดของเขาคนนั้นอันมหาศาลเลยที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันดูมีอนาคตที่ดีและไปต่อได้ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ของคุณเนี่ยโคจรถอยหลังอยู่ที่เรือนปุตตะและกุมกับราหูอยู่ย้ายนะครับเนาะมันก็จะเป็นกินในช่วงของเดือนนี้แหละก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่โอเคขึ้นเริ่มดีขึ้นทุกอย่างที่ดูไม่ชัดเจนหรือลุ่มหลงมากขึ้นเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายลงค่อยๆแบบปรับสมดุลเข้าสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมามีพลังงานดึงดูดของกันและกันได้อย่างเต็มที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดไปอย่างเต็มที่เลยดังนั้นเนี่ยใจเย็นแล้วพยายามคลี่คลายสถานการณ์นะครับโดยการที่เราต้องหนักแน่นมั่นคงต้องมีความสุขในการที่ต้องรักตัวเองนะครับแล้วพยายามเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความ รู้สึกที่เขาเรียกว่าเหมือนกับปรับสมดุลให้ได้แล้ว ความรักมันจะโอเคขึ้นทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกว่าความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองจะมีอะไรเพิ่มเติมกันต่อนะครับขอไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถว ล่างได้เป็นไพ่ The Chariot Page of Wands นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ The Judgment Queen ถือไม้ ไพ่ใบสุดท้าย Six of Pentacles นะครับอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ King ถือเหรียญนะครับโอเคความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูมีความรู้สึกที่มีพลังงานของการปลดปล่อยได้ดีขึ้นจากไพ่ Judgment Judgment เนี่ยหมายถึงการปลดปล่อยการหลุดพ้นการ ที่เราสามารถแบบเคลียร์ปัญหาได้อะอะไรที่ดูไม่ชัดเจนอะถ้าเรามีความมั่นคงพอเรามีการปรับการเปลี่ยนแปลงมีการยืดหยุ่นพอเราต้องการเคลียร์พลังงานความรักความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนให้มันไปต่อได้เนี่ยมันจะมีโอกาสแนวโน้มของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่ดีมากกว่าเดิมจากไพ่ Judgment เกิดขึ้นเพราะ Judgment เนี่ยหมายถึงการหลุดพ้นการปลดปล่อยแล้วมันจะมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่ดีขึ้นเพราะตัวคุณเองอาจจะดูดีมีเสน่ห์นะครับกับแรงดึงดูดกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อเขาคนนั้นมากขึ้นและเราก็จะมีความอดทนในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่มีอนาคตร่วมกันคิงถือเหรียญนะครับมีความหนักแน่นมีความมั่นคงมากกว่าเดิมที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาและก็ความยั่งยืนความมั่นคงในอนาคตก็จะเกิดขึ้นกับในเรื่องของความรู้สึกของเราได้ดีขึ้นรอให้ดาวราหูออกนะครับน่าจะเป็นช่วงสิบสองพฤษภามั้งครับประมาณนั้นอืมมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแหละและโดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีนะครับที่เล็งลัคนาอยู่เนี่ยจะดีถึงวันที่สิบสามพอวันที่สิบสามเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยอันนี้จะโคจรเข้าสู่เรือนมรณะนะครับอันนี้จะทำให้ สิ่งต่างๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะครับสำหรับชาวพิจิกได้ด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังเล็กน้อยเพราะดาวพฤหัสบดีจะเป็นพินทุบาทเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะเป็นแปดกับลัคนาแล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีพิจิกต้องพยายามใช้ความคิดสติ การยับยั้งสิ่งต่างๆให้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันเป็นจุดที่ชาวราศีพิจิกสุ่มเสี่ยงต่อการที่เราจะเอ่อเขาเรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่พอสมควรเนาะแต่ก็ยังไงซะ มันก็มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแหละถ้าเราใช้ความรู้สึกแล้วก็ความมั่นคงต่อสภาวะจิตใจทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นได้เขาอาจจะดูดีนะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดูขยับเข้าหากันได้ดีขึ้นจากไพ่หกเหรียญเขาอาจจะดูดูแลเอาใจใส่กับตัวคุณดีขึ้นให้ความสำคัญกับคุณดีขึ้นมีการมองการไกลนะครับกับในเรื่องของความรักแล้วก็การเดินทาง กับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันเนี่ยได้ดีขึ้นคำว่าการเดินทางในที่นี้มันเป็นทั้งการเดินทางไกลไปลักษณะของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือถ้าเป็นในลักษณะของนามธรรมหมายถึงการเดินทางกับความสัมพันธ์นะครับหมายถึงว่า จุดมุ่งหมายนะครับปลายทางของเราเนี่ยมันจะไปต่อมันต่อเมื่อการที่เขาให้ความสำคัญกับตัวเรานะครับจากหกเหรียญนั่นแหละมันก็คือการให้การดูแลการจะใส่กันดีขึ้นให้โอกาสกันและกันหันกลับมาโฟกัสกันดีๆมากขึ้นก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินทางนะครับกับความรู้สึกที่ดีต่อกันได้มันก็เป็นเหมือนกับสิ่งดีๆการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่หนึ่งไม้นะครับเด็กถือไม้เด็กถือไม้แปลว่าตัวคุณเองอาจจะดูมีวิสัยทัศน์มี passion มีความรู้สึกมีความรักความสัมพันธ์ที่มีแรงกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเรามีความรู้สึกดีๆเราค่อยเป็นค่อยไปค่อยปรับกันไปมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เกิดแรงดึงดูดอย่างที่บอกเป็นราชินีถือไม้ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นพุ่งทะยานอย่างแปดไม้เลยทีเดียวนะครับแต่เราก็ต้อง balance สมดุลความรู้สึกของตัวเองให้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันพุ่งไปแล้วเนี่ยมันหยุดยั้งได้ลำบากนะครับมันทำให้เราแบบ เหมือนอะไรที่มันพุ่งออกไปแล้วเนี่ยมันจะหยุดยั้งได้ลำบากเช่นบางทีเรายิงธนูเนี่ยเรายิงธนูออกไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะไปหยุดธนูไม่ได้แล้วถูกไหมครับมันก็เหมือนไพ่แปดไม้หรือเราพุ่ง เราโยนไม้ไปเนี่ยนะครับหรือโยนก้อนหินไปเนี่ยเราจะไปหยุดให้ก้อนหินน่ะไม่ไม่ไปต่อได้ไหมไม่ได้ถูกไหมมันจนกว่ามันจะไปตกที่ใดที่หนึ่งมันก็เหมือนกับแปดไม้มันหมายถึงว่ามี passion ที่ดึงดูดแล้วมีแรงปรารถนาที่พลุ่งพล่านเลยมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันดูมีความรู้สึกแบบ ประทับใจความรู้สึกดีๆแต่เราก็ต้องสมดุลให้ได้เราก็ต้องหนักแน่นกับตัวเองให้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราหนักแน่นได้เราจะสามารถควบคุมสภาวะความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ได้อย่างเต็มที่แต่ถ้าเราควบคุมมันไม่ได้อันนี้มันอาจจะเป็น ความเป็นโอเวอร์นิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกมันก็อาจจะทำให้ เขาเรียกว่าเหมือนกับมีแรงกดดันเข้ามาแทนเพราะว่าบางครั้งการที่เรา มีจุดมุ่งหมายหรือเขามีจุดมุ่งหมายกับเรามากๆเกินไปบางครั้งอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกแบบกดดันบ้างนะครับแต่ถ้าเราพยายามสมดุลไม่ให้มันมากไปไม่ให้มันน้อยไปแต่ให้มันมี passion ดึงดูดเนี่ยอันนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแรงดึงดูดก็หมายถึงแรงปรารถนาก็คือหมายถึงความกระตือรือร้นนะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่าและไปต่อได้นะครับก็เลยจะแบบทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนได้ดีขึ้นถูกไหมเพราะว่าบางครั้งการที่มี passion มากๆเนี่ยมันก็จะเป็นการบอกโดยในเลยอยู่แล้วว่าตัวเราเองอ่ะมักจะมีความรู้สึกที่ยังรักยังมีความรู้สึกที่ดียังมีความรู้สึกยังอยากไปต่ออะไรแบบเนี้ยมันก็จะส่งสัญญาณให้กับเขาคนนั้นได้รับรู้ว่าเรายังมีความรู้สึกดีๆอะไรแบบเนี้ยที่เราต้องการปรับต้องการเคลียร์ต้องการให้ความรักมันมั่นคงเนี่ยเพราะว่าเรารักและ อยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตอ่ะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดแรงสนับสนุนและแรงพัฒนากันและกันได้อย่างเต็มที่นะครับแบบนี้แหละมันก็เลยทำให้ โอกาสของการ รักหรือเข้าใจกันเนี่ยดีขึ้นแบบนี้นะครับจากแรงดึงดูดเนาะแล้วก็หลุดพ้นจากความรู้สึกและความทุกข์กับความไม่ชัดเจนก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วทำให้ความสัมพันธ์เริ่มดีขึ้นทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะหรืออาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ห้าเก้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ